สิพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันแน่ สถานีอากาศมื้อนี้นะคะ อยู่กับคุณโกวิทสะอาดค่ะ
สวัสดีครับคุณวาลีสวัสดีคุณปิยพงษ์และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้นะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ กำลังแรงนะครับจะแผ่มาปกคลุมบ้านเราอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก นะครับสำหรับวันนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางครับปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับทำให้บ้านเราก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับอุณหภูมิบ้านเราตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับซึ่งจะมีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงเข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้งหนึ่งทำให้บ้านเราอุณหภูมิจะลดลงอย่างมากนะครับแล้วก็จะมีลมแรงด้วยนะครับยังไงก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องในวันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้นะครับที่จังหวัดเลยนะครับ สิบแปด จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับสกลนคร สิบเก้าจุดสาม นะครับ ขอนแก่น ยี่สิบจุดหก นะครับอุบลราชธานี ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ นครราชสีมานะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางครับจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับทำให้บ้านเราทำให้บ้านเราในวันนี้นะครับก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับและก็มีลมแรงได้ด้วยนะครับซึ่งอากาศลักษณะอย่างนี้ก็จะมีได้หลายวันครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับซึ่งบ้านเราถัดจากพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมิจะค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับแต่ก็จะมีลงได้อีกในวันที่ ยี่สิบหก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง กำลังแรงครับจากประเทศจีนจะแผ่มาปกคลุมอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบหก นะครับภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆ ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งอยู่นะครับในเวลานี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีลมแรงนะครับอุณหภูมิยังลดได้อีกนะครับแต่ลดได้เล็กน้อยนะครับในวันนี้นะครับแต่ถัดจากพรุ่งนี้นะครับเราก็จะ มีอุณหภูมิค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับแต่ไม่ไม่ได้ขยับขึ้นอย่างเร็วนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ยอดภูนะครับอุณหภูมิ ต่ำสุดนะครับ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับลมยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนเดิมนะครับ สามสิบถึง สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีลมแรงนะครับอยู่หลายวันนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับถัดจากวันที่ ยี่สิบหกบ้านเราจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าในวันนี้นะครับแล้วก็มีลมแรงค่อนข้างแรงด้วยนะครับยังไงพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันจันทร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ